ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผมแม็กนิรนามนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่องของ อาร์มแอนด์ล็อคขา Channel นะครับก็จะมาพูดเรื่องประเด็นเรื่องช่องนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ช่อง อาร์มแอนด์ล็อคขา Channel นะครับ อาจจะ ถามว่าเฮ้ยช่องพี่อาร์มเหรอทำไมอยู่กับแม็กนะท่านผู้ชมนะก็ จะมาชี้แจงนะครับก็ช่องนั้นนะสร้างโดยกันนะครับ ผมกับพี่อาร์มนะ สร้างโดยกันตอนนั้น <coughs> ก็ กล้องพี่อาร์มไม่ชัดนะครับก็เลยมาตั้งกับ โทรศัพท์ผมนะครับท่านผู้ชมนะ ตอนนั้นช่วงตั้งช่องนี้ก็ไม่ได้จำรหัสนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ จำรหัสไม่ได้นะครับจำรหัส Gmail ไม่ได้นะ ก็นั่นแหละนะ พอจำรหัส Gmail ไม่ได้ก็ มันก็เห็นแต่ช่องนะครับก็เอาออกมาไม่ได้นะครับก็เอาไปใส่เครื่องอื่นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็นั่นเลยนะ ก็ว่าจะให้พี่อาร์มนั่นเลยนะก็มันจำรหัสไม่ได้นะท่านผู้ชมก็ นั่นเลยนะก็ผมก็ดูแลต่อไปนะครับ ก็จำรหัสไม่ได้ก็ พี่อาร์มก็ยัง ก็บอกว่าผมว่าให้ผมดูแลเหมือนเดิมนั่นแหละนะเพราะว่ามัน จำรหัสไม่ได้ไงท่านผู้ชมนะ ตอนสร้างก็ดันไม่จำรหัสนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า กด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 ไปเลยรหัสก็คิดว่ามันไม่ได้อะไรยังไงกันไกลนะท่านผู้ชม นั่นแหละ ก็ผมแม็กนิรนามนะครับออกมา บอกเรื่องช่องนะครับ ก็สร้างด้วยกันนั้นเลยนะก็อาจจะ พี่อาร์มก็อาจจะมีคลิปเยอะกว่าผมนะท่านผู้ชมเพราะว่า ช่วงหลังๆนะช่วงต้นๆก็อาจจะมีคลิปผมบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนั้นพี่อาร์มเป็นคนทำนะ พอพี่อาร์มไปทำงานแล้วพวกก็ผมเป็นคน เอาคลิปลงแทนแล้วก็อยู่กับผมตรงนี้ก็ นั่นแหละ ก็ อย่างที่ผมชี้แจงไปนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะ <coughs> พี่อาร์มเขาก็พูดแบบนั้นแหละพูด แบบว่า คิดอยากจะพูดอะไรก็พูดนั่นแหละก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่า ยัง เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้เครียดอะไรกับพี่อาร์มนะครับพี่อาร์มจะพูดอะไรผมก็ นับถือพี่แกอยู่ตลอดนะครับ <coughs> ก็นั่นแหละนะ ก็ เขาเป็น ผู้อาวุโสกว่าผมนะครับท่านผู้ชมนะ นั่นแหละ <coughs> เขาก็พูดอะไรก็พังไปนะท่านผู้ชม ก็นั่นแหละนะมาชี้แจงเรื่อง ช่องนะครับ ว่าจะให้พี่แก่แล้วนะก็จำรหัสไม่ได้นะ แต่พี่อาร์มก็ นั่นเลยนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้องดำไฮดำหน้าครับนี่ก็บ่ได้ไปไสครับพี่น้อง อาจสิ <coughs> บ่ได้ลงคลิปอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่มีเน็ตครับพี่น้องจนครับช่วงนี้จน หลายครับพี่น้องจนแห้งบ่มีเงินใส่ครับพี่น้อง ก็ไม่ได้เอาคลิปลงบ่อยๆนะครับเพราะว่า ไม่มีตังค์นะครับท่านผู้ชมก็จนแห้งครับจนหลาย จนกระเดียกกระดอกบ่มีเงินใส่พี่น้องเอ้ย นั่นแหละ ก็ไม่ได้มาพูดอะไร ก็ นั่นแหละนะ ส่วนพี่โต้งก็ไปอยู่กับพี่เจนนี่แล้วนะครับ ก็ นั่นแหละ ผมก็ ไม่ได้พูดเพื่อ เอากระแสนะครับไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ตอแหลนั่นแหละก็พูดไปนั่นแหละนะท่านผู้ชมนะ <coughs> ก็พูดไป ส่วนช่องนี้ก็จะมีคลิปพี่อาร์มบ้างนะครับ นะ พี่อาร์มก็จะถ่ายคลิปให้ผมมาตัดต่อนะครับ นะ ส่วนรายได้ก็ยังไม่ได้ถ้าได้ก็แบ่งกันนะครับท่านผู้ชมนะ ผมนะไม่เคยโกหกหรอกนะครับท่านผู้ชมพูดคำไหนคำนั้นนะครับ แต่พี่อาร์มนี่ดิเขาเป็นคนแบบ ร้อนไงก็แบบเป็นคนแบบปุ๊บปั๊บก็อยากได้เลยไงก็มันไม่ได้ไงนะท่านผู้ชม นั่นแหละ แบบทำแบบเดือนสองเดือนปุ๊บก็อยากได้ตังค์เลยนะ ก็มันยังไม่ได้เงินมันยังไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมนะ ก็นั่นแหละนะ ทำไมเงินมันยังไม่ถึงก็ยอด ไลค์มัน ก็มันไม่ขึ้นนะท่านผู้ชมก็ยอดไลค์มันไม่ขึ้นก็ไม่ มันก็ยังไม่ถึงสักทีนะ นั่นแหละ ก็ไม่ได้มาพูดอะไรมากมาย บ่ได้ไปใส่อยู่ไหอยู่หน้าคือเก่าครับพี่น้องก็ชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ